ครับก็สำหรับตัวผมเองประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ก็หลังจากทำตัว Emface ไปครั้งแรกนะครับ ตอนรับเครื่องก็ ตอนทำรู้สึกดีมากเลยรู้สึกแบบได้พักอะครับ ก็หลับไปเลยนะครับ แล้วผลที่ได้หลังทำทันทีผมรู้สึกผิวเนี่ยดูเนียนขึ้น แล้วก็ร่องแก้มดูตื้นขึ้น เพราะว่ามันมีการกระตุกของกล้ามเนื้อบริเวณมุมปากทั้งสองข้าง ก็ทำให้รู้สึกร่องแก้มเนี่ยเล็กน้อยลงนะครับ ดูตื้นขึ้น แล้วก็แก้มเนี่ยดูยกพยุงขึ้นนะดูเหมือนแบบเออเราเราได้ support volume บริเวณแก้มหน้านี่ครับในครั้งแรกนะ ส่วนครั้งที่สองที่ทำไปนะครับ ก็รู้สึก รู้สึกเหมือนเดิมคือทำสบายมากแล้วก็อยากอยากทำครั้งที่สามแล้วนะครับทำก็รู้สึกหลับสบายนะครับ ก็ยังหลับได้เหมือนเดิม แล้วก็มีการกระตุ้นบริเวณหน้าผากบริเวณ forehead นะครับ รู้สึกแบบมีแรงแรงดึงจนไปถึงแบบถึงกลางหนังศีรษะเลย แล้วก็บริเวณใบหน้าก็มีการ contraction ที่ค่อนข้างดี ตอนนี้ก็จะเห็นว่านี่ครับหลังทำใหม่ๆ ก็จะพบว่าร่องแก้มดูตื้นขึ้นนะครับ หน้าดูมีกรอบมากขึ้น ดูมีความคมชัดมากขึ้น แล้วก็รู้สึกมีหน้าสีชมพูนิดนึงนะครับหลังทำ